มาออกแล้ว ขณะนี้เพชรศรีนินเป็นตัวนำเพชรรัสเซียเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นใจสิงห์ไหมไทย และพีเอสและ ถิงสำริดไปสี่ขณะนี้ เพชรศรีนินยังเป็นตัวนำเพชรรัสเซียเป็นตัวที่สองใจสิงห์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นไหมไทย คงไปสามขณะนี้ เพชรศรีนินยังเป็นตัวนำเพชรรัสเซียเป็นตัวที่สองใจสิงห์เป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นไหมไทย เลอพีเอสของไปสิบทางตรงขณะนี้ เพชรศรีนินยังเป็นตัวนำขณะนี้เพชรศรีนินยังเป็นตัวนำไหมไทยเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ไหมไทยผ่านเข้ามาเป็นตัวนำเพชรศรีนินเป็นตัวที่สองและพีเอสเป็นตัวที่สามต่อไปเป็นใจสิงห์ขณะนี้ไหมไทยเป็นตัวนำและพีเอสเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สองไหมไทยหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์วินาที และ พี เอส หมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่วินาทีเพชรศรีนินหมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบสองจุดหนึ่งสองวินาที